คนไทยนี้ดีเป็นพี่เป็นน้อง เมืองไทยเมืองทองเป็นของคนไทย คนไทยเข้มแข็งร่วมแรงร่วมใจ รักชาติยิ่งใหญ่ไทยสามัคคี ธงไทยไตรรงค์เป็นธงสามสี ทั้งสามสิ่งนี้เป็นที่บูชา สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา น้ำเงินงามตาพระมหากษัตริย์ไทย เรารักเพื่อนบ้านไม่รานรุกใคร เมื่อยามมีภัยรวมใจป้องกัน เรารักท้องถิ่นทำกินแบ่งปัน ถิ่นไทยเรานั้นช่วยกันดูแล